ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่องโชว์ใต้นะครับทาง YouTube นะครับ พูดใต้มากมายประเพณี กับของดีแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ก็ พาไปเที่ยวเกาะลันตาเลยครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ช่วงนั้นโรคระบาดน้อยๆยังไม่ระบาดมากที่กับผมก็ได้มีโอกาสเดินทางไปจังหวัดกระบี่นะครับ ไปเที่ยวอ่าวนางไปเที่ยว เกาะลันตาครับ จะมีภาพมากกว่ากับภาพช่วยๆมาแบบนี้เลยครับ เกาะลันตาก็มีเกาะลันตา หน่อยเกาะลันตาใหญ่ กับเราก็ข้ามแพกันนั่นยนต์ไปครับ กับถ้าไม่ก่อนก็บอกว่าต้องข้ามแพสองครั้งนะครับ ครับก็ ภาพนี้กลับมาที่สมาคมจงวัวทุ่งสงกับ ทุ่งสงวันนี้ท้ายมาปี หกสามวันที่ท่านนิเวศครับนี่โรงพักตำรวจนะครับ สถานีขนส่งครับ นี่วิถีชีวิตยามเช้าครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่เกาะลันตาสักรอบเดี๋ยวนะครับ ครับนี่ศูนย์กลางครับ นี่โรงภาพยนตร์เก่านะครับ ชื่นจิต หอสัญญาณรถไฟนะครับ เราเล่าเรื่องโดยภาพกันนะครับ กลับไปที่เกาะลันตาอีกทีนะครับ สะอาดทีเดียวกับทะเลก็สวยงามนะครับ เป็นที่ต้องตาต้องใจของนักท่องเที่ยวนะครับ โชคดีของจังหวัดกระบี่นะครับ มีเกาะเที่ยวหลายๆเกาะครับไม่ว่าจะเป็นเกาะพีพีเกาะลันตา แถวนั้นก็ยังมีเกาะของจังหวัดพังงาอีกหลายๆเกาะหมู่เกาะซิมิลันนะครับของพังงาเกาะยาวก็น้อยเกาะยาวใหญ่ เกาะหลายๆเกาะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสร้างเงินสร้างทองให้กับ จังหวัดให้กับประเทศชาตินะครับเกาะลันตาก็อีกหนึ่ง เกาะ ครับที่เป็นอำเภอนะครับ กลับมาที่นครศรีธรรมราชครับ กับพูดใต้มากมายประเพณีช่วยดีที่ท่องเที่ยวนะครับ นี่ลายอิทธิพลนะครับ ครับหัวไม่แต่ตอนตอนนี้ครับ หลังซาดไปเด็ดเทือกับตอนนี้ครับ ลันดามาอินกับ ข้าวจาดพยักครับหัวขูบารมีก้องกำนันอนันต์ดานตระกูลนะครับข้าวห้ามวายุพัก ข้าวห้ามเพชรทองแท โนดซ่องพยัก ช่องโจตายนำตาด้วยนะครับตอนนี้นี่ใต้ถุงช่องตอนกลับจากใต้อัวนะครับขำเลยครับหลังซาดที่ระยามกับ หลังซาดซุปเปอร์จิ๋ว กับนินท่องคุ้มสับเลื่อยตาเต็ม กูชนของหลังซาดที่ระยามตัวนี้ครับ โนตแซมครับโนตแซมดาวแดง ตอนไปใต้ที่ไส้โทนนะครับ วันที่สิบเจ็ดเมษายนหกท้องผามนี้ครับเย็นนี้ที่นาทรายเมืองคอนกับตอนเย็นแล้ว กับเรากลับมาถึงขำนะครับกลับบานนะครับโนตราชเดชนะ หลังซาดยอดกตัญญูนะครับวันที่สิบแปดเมษายนหกสองนะครับ ทองกวากับกลายคำมันเป็นปันนี้นะครับ นี่ทำไมผมเป็นครูสอนนักเรียน <coughs> สวัสดีทุกท่านนะครับ นี่เที่ยวจังหวัดนครปฐมนะครับ กิ่งไม้หน้าแรงครับผมไปเดินพฤษภาครับก็พาไปกินข้าว ติดทั่วนะครับ นี่พระปฐมเจดีย์ครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ ข้าวอินโนงนะครับช่วงชนกับตีใหญ่ครับผมไปเก็บภาพมาครับเปรียบวัวตุงโพวันที่เจ็ดพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ บรรยากาศนะครับ มีไล่พาไปทันได้เลยครับโน้ตแพดบานหน้าครับตัวนี้ครับ หลังซาดสำรานชัย ครับไปที่วัดประถาทิงครับ ครับภาพก็ย้อนไปย้อนมา <laughs> พระปฐมเจดีย์ กอลีเปสสตูลครับตรงหนึ่งถึงงานจ่ายยาวนะครับ ไปใส่ถอนนะครับเอาจับแก่นี้นะครับที่สนามหนาดทรายนะครับขอบคุณหมากับขอบคุณท่อจอแอลเลยนะครับ